สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆ Chainsaw Man กันด้วยครับ วันนี้ครับมาอัปเดตข่าวสารกันนะครับผม แต่ที่จริงข่าวสารเรื่องนี้นะครับมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้าแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยเพิ่งหยิบเอามาทำนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะรู้เรื่องนี้แล้ว ซึ่งสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่รอดูอนิเมะ Chainsaw Man ทาง Bilibili ที่กำลังหวังว่ามันจะมาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาเนี่ย ก็ขอบอกเลยว่าเสียใจด้วยจริงๆครับ
เสียใจเพื่อนเราซวยแล้ว
เนื่องจากทาง Bilibili นะครับได้แจ้งมาในวันที่ ยี่สิบแปด กันยาที่ผ่านมานี้เองว่า ถึงแฟนๆการ์ตูน Chainsaw Man ทั้งหลาย ไม่ว่าจะบนฟ้าหรือบนดินหรือในน้ำ ผมต้องบอกคุณเลยว่าอนิเมะ Chainsaw Man เนี่ยจะพร้อมฉายอย่างเป็นทางการเนี่ยในอีก สาม เดือนถัดจากนี้ หากทางเราพร้อมฉายแล้วเนี่ยเราจะแจ้งคุณอย่างแน่นอนหวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีกับเรา Bilibili
เขียนบทไว้ก่อนหรือเปล่าเนี่ย ถ้าด้นสดละสุดยอด
แต่ช่องทางอื่นเนี่ยอย่าง Prime Video นะครับ เขาก็จะฉายเวลาเดิมเลยนะครับ คือวันอังคารที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม ซึ่งช่องทางที่ว่าเนี่ยคือช่องทางเสียเงินนะครับ แต่ช่องทางอื่นๆเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะนำมาลงหรือเปล่า อย่าง Netflix นะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่เห็นข่าวอะไรเลย แต่ว่า คิดว่าเขาน่าจะเอามาลง แต่ถ้าเอามาลงจริงเนี่ยก็แน่นอนครับว่าช่องทางนี้ก็เป็นช่องทางที่เสียเงินเหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้างที่จะคุ้มครับ เพราะว่า หากคุณดูแค่อนิเมะแล้วไม่ซีเรียสเรื่องคุณภาพของภาพนะครับ ก็ราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ เสีย เก้าสิบเก้า บาทแต่ดูได้ทุกเรื่องเลยนะครับผม กลับมาที่ Bilibili นะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเลื่อนไปอีก สาม เดือนนะครับ แต่ผมพอจะเข้าใจอยู่นิดนึงว่าเขาอาจจะให้ ช่องทางอื่นเนี่ยฉายเสร็จก่อนหรือเปล่า หรือว่ารอให้แมปป้าเนี่ยปล่อยออกมาให้หมดทั้ง สิบสอง ตอนครับ เพราะว่า สาม เดือนที่เลื่อนไปเนี่ย คือถ้านับรวมแต่ละเดือนแล้วเนี่ยคือตกเดือนละ สี่ ตอนนะครับ ซึ่งในเดือนตุลาเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ตอนนะครับ เพราะว่าวันที่ สี่ ที่ผ่านมาเนี่ยคือก็ยังไม่ได้เอามาลง มาเริ่มในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาครับ ซึ่งจะมีแค่ สาม อาทิตย์เท่านั้นก็จะมี สาม ตอนนะครับ แล้วในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เดือนนี้จะมี ห้า อาทิตย์เลยนะครับ ก็จะมี ห้า ตอน และเดือนธันวานะครับ จะมี สี่ อาทิตย์ก็จะเป็น สี่ ตอนครับ รวมกันเนี่ยก็จะเป็น สิบสอง ตอนพอดี พอฉายครบ สิบสอง ตอนนะครับ ทาง Bilibili เนี่ยก็น่าจะนำมาลงในเดือนมกราคม เอาจริงๆผมไม่แน่ใจเลยว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะรอให้ช่องทางอื่นฉายหมด หรือว่ารอให้ทางแมปป้าปล่อยออกมาให้หมดก่อน อาจจะเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่าสัญญาอะไรของเขานั่นแหละ เรื่องนี้คือเราก็ยังไม่รู้เพราะว่าไม่มีข่าวสารอะไรมาบอกเราเลยนอกจากนี้นะครับ เรียกได้ว่าเรื่องนี้ผมควรเอามาพูดตั้งนานแล้วนะครับ แต่เพิ่งเอามาพูด แต่คือผมคิดอยู่ว่าผมจะทำดีป่าววะ ก็กังวลอยู่ว่า ทาง Bilibili ก็แจ้งมาแล้ว ทุกคนน่าจะรู้แล้วมั้ง เออ แต่ผมก็ลองทำมาก่อนเผื่อ บางคนดูตัวอย่างใน YouTube นะครับ ไม่ได้ไปดูตัวอย่างใน Bilibili เนี่ยก็อาจจะหลงข่าวเรื่องนี้ไปได้นะครับ ยังไงก็ข้อมูลก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับผมถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไป ผมก็ต้องขออภัยจริงๆครับ ยังไงถ้าทุกคนชอบกันนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โย